สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องเราเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านอีกแล้วค่ะ วันนี้นุ้งมาชวนคุยค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องวิตามินซีนะคะ วิตามินซีนะคะ ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะคะ นุ้งรวบรวมมาถึง 5 อย่างด้วยกันนะคะ 5 วิตามินซียอดฮิตกินแล้วผิวขาวใสมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้หลายๆคนนะคะ ที่ไม่ชอบทานผักผลไม้โดยกินผักผลไม้บางครั้งเนี่ยมันไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าเราต้องกินในปริมาณที่เยอะ แต่เคล็ดลับนิดนึงนะคะ คุณทานวิตามินซีเนี่ยควรทานหลังอาหารทันทีนะคะ ไม่นั้นจะกัดกระเพาะได้นะคะ และทำให้เป็นโรคกระเพาะอาหารรวมถึงกรดไหลย้อนได้ในอนาคตนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ นุกเอาวิตามินซี 5 อย่างด้วยกันนะคะ มาแนะนำกันค่ะ ตัวแรกค่ะ Blackmore ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ยอดฮิตที่สาวๆ หลายๆ คนต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ โดยที่ว่าเขาจะมีให้เลือกถึง 2 แบบด้วยกันนะคะ Blackmore จะมีตัว 1,000 มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งเป็นวิตามินซีเข้มข้นค่ะ กับแบบ 500 มิลลิกรัมค่ะ โดยแบบ 500 มิลลิกรัมเนี่ยจะค่อยๆละลายช้าๆ ในระยะเวลา 8 ชั่วโมงนะคะทำให้เราได้รับวิตามินซีอย่างต่อเนื่องค่ะ และไม่ระคายเคืองกระเพาะด้วยค่ะ แต่ราคาจะสูงนิดหนึ่งนะคะที่ดังไม่แพ้กันก็คือ Net C นะคะ ของบริษัทเมกาวีแคร์ค่ะ ที่หลายคนบอกว่าดูดซึมได้ค่อนข้างดีกว่าแบบอื่นนะคะ เป็นวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมค่ะ ที่มีส่วนผสมอื่นๆเข้ามาช่วยเสริมประสิทธิภาพราคาเบากว่านิดหนึ่ง ตัวที่ 3 นะคะวิตรานะคะ อันนี้ไม่เชิงเป็นวิตามินซีเต็มร้อยนะคะ แต่เป็นอะเซโรลาเชอรี่ค่ะ 1,000 มิลลิกรัมค่ะ คือเป็นสารสกัดธรรมชาติที่มีอะเซโรลานะคะเชอรี่ให้มาเต็มๆ 1,000 มิลลิกรัมค่ะ บวกกับสารสกัดอื่นๆนะคะทำให้สาวหลายคนรู้กันว่าถ้าอยากเห็นผลเรื่องผิวตัวนี้มาแรงแน่นอนนะคะ ซึ่งราคาจะตกประมาณ200 กว่าบาทนะ ถ้าซื้อตามร้านค้าส่งนะคะ อย่าไปซื้อตามบูธต่างๆเนี่ยมันจะแพงขึ้นนะคะ ตัวนี้อยู่ประมาณ200 ตัวที่ 4 นะคะ DSC ค่ะ ส่วนตัวนี้จะ import มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เพราะสาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องผิวดี และมีของดีมาให้เราสอยตามอยู่เรื่อยๆนะคะ 4,000 มิลลิกรัมนะคะ จาก DSC ก็เลยฮิตมานาน ซึ่งเขาจะมาในรูปแบบซองสีขาวนะคะ ส้มนะคะ ข้อเสียคือหาซื้อยากกว่าแบบอื่นนั่นเองนะคะ ตัวที่ 5 ค่ะ องค์การเภสัชตัวนี้นุกก็เคยทานนะคะ ถูกและดีวิตามินซีไทยๆนะคะ จากองค์การเภสัชกรรมบ้านเรานี่แหละค่ะ เป็นวิตามินซี 500 มิลลิกรัมค่ะ มาในขวดแก้วสีน้ำตาล packing จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ข้อดีของมันคือราคาถูกกว่าใครในบรรดาวิตามินซีด้วยกันค่ะ โดยหาซื้อได้ตามร้านขายยาในเครือองค์การเภสัชเท่านั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้นุกจำไม่ผิดอยู่ประมาณสรุปก็คือวิตามินซี สรุปนะคะ วิตามินซียี่ห้อดังๆที่นุกแนะนำมาเนี่ยย้ำอีกทีนะคะว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการกินอาหารที่มีวิตามินซีตามธรรมชาติหรอกนะคะแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราได้รับไม่เพียงพอเราไม่ชอบทานผักผลไม้เราก็ต้องใช้ตัวช่วยจากวิตามินซีนะคะเพื่อผิวขาวสดใสของเรานะคะโดยที่เป็นผิวขาวง่ายๆและไม่มีอันตรายด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปเพียงแค่นี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์ค่ะถ้าคิดจะแชร์ 5 วิตามินซีเด็ดๆให้เพื่อนๆก็กดแชร์ได้เลยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสาวๆ